สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพูดคุยแบบทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ อืม รักนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ เจอหน้ากันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube พ่ออุ้ม Football Life พ่ออุ้ม Football Life ครับผมนะครับอ่ะ ประเด็นเจอหน้ากันแล้วคงไม่ต้องมาเยาะเย้ยอะไรกันนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยไปเยาะเย้ยใครเนาะ อ่ะอันดับแรกนะครับเราก็ แสดงความชื่นชมแสดงความดีใจแสดงความยินดีกับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับได้แก่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถือว่าเมื่อคืนนี้ แม่ จะว่ามันคล้ายๆกับปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็คล้ายนะครับแต่ว่า ถ้าเราดูไปดูช่วงช่วงเวลาเนี่ย ในช่วงเวลาของทั้งสองสนามเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นแชมป์แม้แต่วินาทีเดียว <laughs> เพราะว่า ในช่วงที่แมนซิตี้ตามหลังวิลล่าทั้ง หนึ่งศูนย์ ทั้ง สองศูนย์ เนี่ย ลิเวอร์พูลเองก็ ทำได้แค่ไล่ตีเสมอวูฟแฮมตันนะครับยังไม่สามารถขึ้นนำได้ รู้สึกว่าประตู สามสอง ของวิลล่าเนี่ยเอ่อของแมนซิตี้ที่ยิงเหนือวิลล่าเนี่ยนะครับ น่าจะมาก่อนประตู สองหนึ่ง ของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ นาทีที่แปดสิบเอ็ด นะครับอิลคายกูโดกันยิงนำ สามสอง นะครับส่วนลิเวอร์พูลประตูนำ สองหนึ่ง เนี่ย นาทีที่แปดสิบสี่จากโมซาลาห์เห็นไหมครับ คือขนาด แมนซิตี้ตามหลังวิลล่า สองศูนย์ แต่ลิเวอร์พูลก็ทำได้แค่ไล่ตีเสมอตอนครึ่งแรกนะครับจากซาดิโอมาเน่นาทีที่ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นมาก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวพยายามที่จะเร่งแต่มันเหมือนก็เร่งไม่ขึ้น นะครับกว่าจะมาได้ประตูขึ้นนำก็กลายเป็นว่ามันเป็นช่วงที่แมนซิตี้ได้ประตูขึ้นนำ วิลล่าแล้วนะครับนาทีที่แปดสิบเอ็ดส่วนลิเวอร์พูลมาได้ประตู ขึ้นนำ สองหนึ่ง จากซาร่านาทีที่แปดสิบสี่ ก็ มันก็เลยไม่ค่อยเหมือนกับปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของคะแนนนะครับ คล้ายๆกันก็คือซิตี้ได้ได้มากกว่าลิเวอร์พูลแต้มหนึ่งนะครับซิตี้เก้าสิบสามลิเวอร์พูลเก้าสิบสอง ก็ถือว่าสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิง นะครับ อันนี้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็ผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปดราม่าอะไร ผมก็เข้าไปดูใน Twitter ของ สโมสรแมนซิตี้นะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ปบ้าง บทสัมภาษณ์ของริยาดมาเรสบ้างนะครับ ที่บอกว่าลิเวอร์พูลเกลียดแมนซิตี้ มันเป็นเรื่องธรรมดา ผมก็เชื่อว่าซิตี้เองก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับ ง่ายๆ อย่าไปอย่าไปหัวร้อนอะไร อิลคาย กุนโดกันก็เหมือนกันนะครับ ก็มีการส่ง เอ่อ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความเศร้าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าลิเวอร์พูลต้องก้าวข้าม แล้วผมเชื่อว่าเจนคอปกับนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ย ผิดหวังแต่มันไม่ได้อะไรมากนะครับ เสียดายผิดหวังที่แบบเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ก็ มันไม่สามารถที่จะดีได้นะครับ มันไม่สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้ เราก็ต้องรู้จักชื่นชม นะครับ ถ้ารู้จักชื่นชมคู่แข่ง รู้จักชื่นชมคู่ต่อสู้ ในวันที่เขาทำได้ตามกติกานะครับ เห็นคอมเมนต์ของเด็กลิเวอร์พูลหลายคนก็ไม่ค่อยแฮปปี้เหมือนกันนะครับ ในลักษณะที่ คือเราพยายามจะไปหาเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์นะครับ เหตุผลเดียวที่ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์คือ สะสมคะแนนได้ น้อยกว่าแมนซิตี้แม้ว่ามันจะคะแนนเดียวก็ตาม หรือแม้กระทั่งซิตี้แพ้สมมุตินะครับซิตี้แพ้แล้วลิเวอร์พูลเสมอ มีประตูได้เสียมีคะแนนเท่ากัน แต่ประตูได้เสียลิเวอร์พูลเป็นรองสุดท้ายแมนซิตี้ก็เป็นแชมป์อยู่ดี แบบนั้นน่าจะเจ็บน่าจะเจ็บใจมากกว่าอีก นะครับ และที่สำคัญผมก็พูดมาตลอดแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็รู้มาตลอดว่าตั้งแต่หลังจากซิตี้แซงขึ้นนำแซงเชลซีแซงลิเวอร์พูลขึ้นนำตอนก่อนปีใหม่เนี่ย ถ้วยแชมป์มันอยู่ในมือซิตี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ไม่เคย ลิเวอร์พูลเองก็ทำได้ดีที่สุดแค่ไล่หลังมาเหลือแต้มเดียวนะครับ เราเคยคุยกันว่านัดตัดสินชะตาแชมป์คือวันที่สิบเมษายนซึ่งลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีที่สุดแค่ ไล่ตีเสมอ นะครับทำทำดีที่สุดได้แค่ไล่ตีเสมอ เก็บแต้มออกมา แล้วพอเหลืออีก เจ็ดแปด นัดที่เหลือของฤดูกาลลิเวอร์พูลก็ไปสะดุดก่อนอีกนะครับคือไปสะดุดเสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง แม้ว่าแมนซิตี้จะมาพลาดให้ในนัดรองสุดท้ายเสมอกับเวสต์แฮม สองสอง มีโอกาสที่จะแพ้ด้วย ก็เท่ากับว่าสองนัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยซิตี้ตามหลัง ทั้งเวสต์แฮมทั้งวิลล่านี่ สองศูนย์ แต่ก็ ไล่เก็บหนึ่งแต้มกับเวสต์แฮมสำคัญ แล้วก็มา ไล่แซงวิลล่าเก็บสามแต้มสำคัญ แบบนี้จะไม่เรียกว่าเหมาะสมกับคำว่าแชมเปี้ยนมันก็ดูจากแรงน้ำใจนะครับเพราะนั้นก็ยินดีแก่แชมป์ด้วยนะครับผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะครับไปทวนกันสักนิดหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ อาร์เซนอลนะครับชนะเอเวอร์ตันที่รอดตกชั้นไปตอนกลางสัปดาห์เนี่ยไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแหมฟอร์มดุช้าไปนิดนึง เบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้ลีดส์หนึ่งประตูต่อสองทำให้ลีดส์เนี่ยรอดตกชั้นนะครับเรียกว่าเฮกันจนนัดสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับส่วนไบรตันนะครับชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง ก็ทำให้เวสต์แฮมไม่สามารถแซงแมนยูได้นะครับเบอร์ลี่แพ้คาบ้านต่อนิวคาสเซิลนะครับถ้าหากว่าฤดูกาลนี้จะหาสักทีมหนึ่งที่ผิดหวังและเสียใจมากที่สุดเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น เบอร์ลี่ครับ เนื่องจากนัดสุดท้ายกุมชะตาของตัวเองอยู่แล้ว เล่นต่อหน้าแฟนๆที่เทิร์ฟมัวอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่ามาแพ้ในบ้านของตนเอง นะครับ ตกชั้นไปแบบน่าเจ็บใจและเจ็บปวดแสนเจ็บปวดที่สุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้เบอร์ลี่ต่อไปครับ ฤดูกาลหน้าก็หวังว่าจะกลับมาลุยพรีเมียร์ลีกได้อีกนะครับลงไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพ นะครับ ส่วนเชลซีนะครับ ชนะวัตฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูช่วงท้ายเกมพอดีนะครับโดนวัตฟอร์ดตีเสมอก็เกือบเสียแต้มเหมือนกันแม้ว่าจะไม่มีผลอะไรต่อตารางคะแนนแต่ว่า มันมีเรื่องของเอ่อ สภาพจิตใจเนาะเล่นต่อหน้าแฟนๆที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับส่วนคริสตัลพาเลซครับชนะแมนยูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับปีศาจแดงก็เรียกว่าใส่เกียร์ว่างจนจบเหมือนกันนะครับ เลสเตอร์ครับแซงขึ้นอันดับแปดนะครับแซงวูฟแฮมตัน คว้าอันดับแปดไปแบบหล่อๆสำหรับจิ้งจอกสยามนะครับหลังจากไล่ถล่มเซาแธมป์ตันสี่ประตูต่อหนึ่งในช่วงครึ่งหลังนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับก็ทำได้ตามเป้านะครับชนะวูฟแฮมตันไปสามประตูต่อหนึ่ง นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ทำได้ตามเป้าเช่นกันครับ ชนะแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อสองส่วนนอริชซิตี้ครับแพ้คาบ้านให้กับท็อตแนมสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อห้านะครับ ก็เท่ากับว่าลีกใหญ่ๆจบกันไปหมดแล้วนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แมนซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับลาลิก้าสเปนเป็นเรอัลมาดริดนะครับส่วนกันโช ซีเรียเป็นเอซีมิลานเมื่อคืนนี้นะครับทั้งมิลานแล้วก็อินเตอร์ก็ชนะทั้งสองทีมเหมือนกันนะครับก็ถือว่าลุ้นไม่แพ้ ที่พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับส่วนลีกเอิงก็แน่นอนครับเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าแชมป์ไปตั้งนานแล้วนะครับอ่ะจบลงไป อันดับตารางคะแนนนะครับคร่าวๆนิดนึงก็อย่างที่บอกนะครับแมนซิตี้เป็นแชมป์ลิเวอร์พูลที่สองเชลซีที่สามสเปอร์ที่สี่นะครับนี่คือ top four ที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนอันดับห้าอันดับหกเป็นอาร์เซนอลกับแมนยูนะครับอันนี้ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับส่วนเวสต์แฮมได้ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ เลสเตอร์จบอันดับแปดนะครับ ไบรตันชนะก็แซงวูฟเหมือนกันนะครับขึ้นมาอยู่อันดับเก้าวูฟแฮมตันจบอันดับสิบนะครับนิวคาสเซิลสิบเอ็ดพาเลซสิบสองเบรนท์ฟอร์ดสิบสามวิลล่าสิบสี่เซาท์แฮมป์ตันสิบห้าเอเวอร์ตันสิบหก แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดอันดับสิบเจ็ดนะครับส่วนตกชั้นก็มีเบอร์ลี่วัตฟอร์ดแล้วก็นอริชซิตี้นะครับ ส่วนทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาก็มีทางด้านของฟูลแลมแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับรองแชมป์ส่วนอีกหนึ่งทีมเดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นการชิงเพลย์ออฟระหว่าง Nottingham Forest กับ Huddersfield Town นะครับหาอีกหนึ่งทีมเลื่อนชั้นมาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับที่จะไปลุยศึก ucl ก็ต้องบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเมื่อคืนนี้ หลังจากจบเกมที่แอนฟิลด์นะครับสวัสดีพี่ วัชระด้วยนะครับ หลังจากจบเกมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนนะครับก็มีพิธี อำลา อำลามหาเทพโอริกี้นะครับก็ มีการตั้งแถวมีการชักแถวมีการปรบมือ นะครับให้กำลังใจขอบคุณ ผลงานที่โอริกี้ สร้างเอาไว้กับลิเวอร์พูลนะครับไล่มาตั้งแต่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปี สองพันสิบเก้า แชมป์สโมสรโลก นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์ลีกคัพเอฟเอคัพ แล้วก็ผลงานดีๆทุกประตูที่เกิดขึ้นไม่ว่าแม้ว่ามันจะไม่ได้ยิงเป็นกอบเป็นกำแต่ในฐานะเดอะค็อปคนหนึ่งก็ขอบคุณ นายแน่มาก ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพที่เหลือของตนเองนะครับสำหรับมหาเทพดิวอกโอริกี้นะครับอ่ะส่วนข่าวสารของลิเวอร์พูลก็ ตอนนี้คือต้อง เขาเรียกอะไร move on หรือปรับอารมณ์ใหม่นะครับไอ้ที่ผิดหวังไปเมื่อคืนก็ ล้มล้างไปนะครับอย่างที่บอกไม่ต้องไปสนใจดราม่าอะไรนะครับไม่ต้องไปสนใจดราม่าอะไรทั้งสิ้นว่า ฝั่งของซิตี้เขาได้แชมป์ไปคือคนได้แชมป์อ่ะมันจะพูดอะไรมันก็ไม่น่าเกลียดหรอกแล้วแต่เขาเอาเป็นว่าปีหน้า ฤดูกาลหน้าเราก็กลับมาสู้กันใหม่ก็เหมือนที่ เจ เค บอก เราชนะเราไม่ได้แชมป์มันก็ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็ไม่ได้จมอยู่ตรงนั้นครับพัฒนาทีมเดินหน้าต่อไปนะครับสู้กับแมนซิตี้ได้อย่างถึงที่สุดแล้วผมก็เชื่อว่า อย่างน้อยที่สุดลิเวอร์พูลก็ทำให้แมนซิตี้ ต้องรีดศักยภาพของตัวเองออกมาจนถึงที่สุดเรียกว่าเอาจนเหนื่อยนัดสุดท้ายนะครับไม่ได้เล่นแบบชิลๆไม่ได้เล่นแบบสบายๆเหมือนปีที่แล้ว นะครับเพราะว่าปีแล้วคู่แข่งเป็นแมนยูก็ไม่ได้หายใจรดต้นคอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าพวกเราทำดีแล้วนะครับฟุตบอลลีกก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสู้กันต่อไปทีมที่เก็บแต้มได้สูงสุด ทำได้ตามกติกาการตัดสินแชมป์ ก็คว้าแชมป์ไปครองก็เท่านั้นเองส่วนลิเวอร์พูลอกหัก มันก็ไม่ถึงกับสิ้นหวังเพราะเรายังมีภารกิจหนึ่งถ้วยสำคัญก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดในคืนวันที่ ยี่สิบแปด ตีสองที่ปารีสเราจะไปที่ปารีสครับผมมี ทฤษฎีสมคบคิดมาฝากนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดเนี่ย เอาเป็นว่า อาการบาดเจ็บของเตียโก้เมื่อคืนนะครับผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสโมสรก็ คือต้องรอนะครับต้องรอว่า เอ่อ เตียโก้คันทาร่า นะครับต้องรอผลการสแกนอีกครั้งหนึ่งว่าจะจะมีความหวังที่จะกลับมาเล่นในนัดชิง ucl กับมาดริดไหม ส่วนฟาบินโญ่ดีขึ้นแต่ก็ยังต้องรอทดสอบความฟิตนะครับส่วนซาร่ากับฟานไดน่าจะพร้อม น่าจะพร้อมนะครับ ส่วนข่าวการซื้อตัวนี่ยังไม่ต้องพูดถึงอะไรนะครับอย่างชูอาเมนนี่อย่างอะไรพวกนี้นะครับเราก็ มีข่าวพัวพันว่าเดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวจะซื้อแต่ว่าชูอาเมนนี่เองก็ยังมีข่าวพัวพันกับเรอัลมาดริดก็จะเอาด้วยเหมือนกัน นะครับ อ่ะ ส่วน ฟาบิโอคาวันโยนะครับ ตอนนี้ ได้รับอนุญาตจากสโมสรฟูแล่มนะครับให้เข้ามาเยี่ยมชม สนามซ้อมนะครับ แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของลิเวอร์พูลในเคิร์กบี้นะครับซึ่งก็ ตัวเขาเองได้พบกับ เจ เค หัวหน้าทีม นะครับแล้วก็เจ้าที่ฝึกสอนเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวในสัญญา ห้า ปี นะครับสำหรับฟาบิโอคาวันโย ก็ confirm ตามนี้นะครับถือว่าเป็นกำลังหลัก ส่วนเตียโก้สั้นๆนิดนึงก็คือ อย่างที่ เจ เค บอกนะครับว่าสภาพร่างกายไม่ดี อาการไม่ดีไม่สู้ดีนักแต่ว่า เจ เค ก็บอกว่ายังไม่สามารถพูดอะไรได้มากในตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอรุ้นกันต่อไป นะครับนั่นคือ เรื่องของสภาพความพร้อมของนักเตะส่วนที่เหลือน่าจะพร้อมทั้งหมดโอริกี้เองเนี่ยก่อนเกมกับวูฟแฮมตันเมื่อคืนก็มีรายงานข่าวว่ามีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ เจ เค ก็ เลยไม่ได้ให้ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมนะครับแต่ก็มีพิธีหลังจากแข่งจบ นะครับแล้วก็เอาครอบครัวของนักเตะนะครับใครที่มีครอบครัวลูกๆหลานๆก็เอาลงมาสนามขอบคุณแฟนๆที่แอนฟิลด์กันไป นะครับส่วนทฤษฎีสมคบคิดทิ้งท้ายนะครับก็ ขอขอให้มันเป็นจริงนะครับก็คือเรื่องของลิเวอร์พูลที่ อกหักจากเกมพรีเมียร์ลีก ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลคว้าอันดับสอง ซึ่งทำได้ถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนน นะครับส่วนแมนซิตี้คว้าแชมป์ไปครองด้วยจำนวน เก้าสิบแปด คะแนน นะครับ ปีนั้นผมเสียดายมากเพราะว่ามันเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกของลิเวอร์พูลแต่ปีนี้ก็ถามว่าผิดหวังแต่ก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าเราทำใจเผื่อไปแล้วเมื่อคืนน่ะในระหว่างเกมตอนที่วิลล่านำ สองศูนย์ นี่คือขนลุกหมดเลย แต่ก็ไม่คิดว่าอ่ะมันจะแค่ ดีใจกันแค่แป๊บเดียวนะครับแมนซิตี้หลังจากเปลี่ยนอิลคายกูโดกันลงมาก็ คืออิลคายกูโดกันลงมาปุ๊บเนี่ยโดนยิงก่อน สองศูนย์ แล้วหลังจากนั้นคือก็เป็นอิลคายกูโดกันนั่นแหละที่เป็น ฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะครับยิงสองประตูยิงตีไข่แตก นะครับน่าจะเป็นลูกโหม่งนะครับโหม่งตีไข่แตก โรรี่ยิงตีเสมอ สองสอง แล้วก็เป็นอิลคายกูโดกันที่ชาร์จ ลูกจะออกหลังอยู่แล้วนะครับ ลูกเปิดของเควินเดอบรอยน์ก็วิ่งจนสุดนะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าไปจ่อๆเป็นประตูนำ สามสอง แล้วก็เป็นประตูชัยของ แมนซิตี้พร้อมกับคว้าแชมป์ไปครองนะครับ ในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยลิเวอร์พูลก็ลักษณะแบบนี้คือแพ้แมนซิตี้แต้มเดียว นะครับ แต่ว่าในปีนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลสามารถ เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกหนึ่งสมัย นะครับ ด้วยการล้มบาร์เซโลนาในรอบรอง นะครับ หลายท่านคงจะจำได้ดีนะครับ นัดแรกไปแพ้ที่คัมป์นูมา สามศูนย์ นัดที่สองมาชนะที่แอนฟิลด์ สี่ศูนย์ ก็นี่แหละครับ ได้มหาเทพโอริกี้กับจอร์จิโนไวนัลดุมซัดคนละสองประตู นะโดยเฉพาะลูก สี่ศูนย์ ของโอริกี้ที่ตราตรึงนะครับเทรนต์อาร์โนเล่นฉวยโอกาสเล่นเตะมุมเร็วและโอริกี้ซัดเข้าไปจ่อๆอ่ะ แล้วลิเวอร์พูลก็เข้าชิงเป็นปีที่สองติดต่อกัน คราวนี้ไม่ได้ชิงกับมาดริดชิงกับสเปอร์ คือปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ย ลิเวอร์พูลชิงกับ มาดริด แล้วก็แพ้ไป สามหนึ่ง พอปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลก็ดีขึ้น นะครับพรีเมียร์ลีกก็เกือบได้ แต่ก็แพ้เพราะว่าซิตี้เขาสุดยอด ส่วนลิเวอร์พูลก็เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นปีที่สองติดต่อกัน ก็สามารถ ไปเอาแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ อ่าไปเอาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ก็ถือว่า แบ่งกันไปก็ถือว่าปลอบใจแฟนลิเวอร์พูลได้เยอะเลยปีนั้น คือถ้า เล่น พรีเมียร์ลีกได้ เก้าสิบเจ็ด แต้มแล้วไม่ได้แชมป์ไปชิง ucl ปีที่สองติดต่อกันแล้วยังแพ้สเปอร์อีกเนี่ยโอ้โห ปีนั้นแฟนลิเวอร์พูลนี่คงไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ไหน นะครับแต่บังเอิญว่าโอเคพรีเมียร์ลีกผิดหวังอย่างแรงได้ เก้าสิบเจ็ด แต่ไม่ได้แชมป์แต่สามารถไปเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ก็ถือว่า หักกลบลบหนี้กันไปคือบ่อนผ่อนหนักเป็นเบาได้บ้าง อารมณ์ของแฟนๆลิเวอร์พูลก็ก็สามารถชื่นมื่นได้บ้างนะครับ แล้วก็พอปีถัดมานะครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ด้วยการนำแบบม้วนเดียวจบ ซึ่งก็อยากจะเห็นแบบนั้นอีก ถ้าเป็นทฤษฎีสมคบคิดแบบที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับ ปีนี้ลิเวอร์พูลต้องเอาแชมป์ ucl ให้ได้ และปีหน้าก็ ต้องไปเล่นพรีเมียร์ลีกอย่าง คงเส้นคงวา อย่าปล่อยให้ซิตี้แซงขึ้นมานำได้เหมือนตอนที่เหมือนฤดูกาลนี้ นะครับ ส่วนฝั่งซิตี้เองก็ อาจจะย้อนรอยเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วใช่ไหมครับ สมัยเซอร์คิโอ อาเกโรกุนที่นัดสุดท้าย ซิตี้เจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับเพียงพล้ำก่อนสุดท้ายก็มายิงประตูในช่วงท้ายๆจากกุนอาเกโรแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ รู้สึกว่าปีนั้นจะคะแนนน่าจะเท่ากับแมนยูแล้วประตูได้เสียดีกว่าหรือเปล่า ถ้าจำผิดยังไงขออภัย นะครับจำผิดยังไงขออภัยอ่ะ นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็คงจะเข้าสู่โหมดการติดตามตลาดนักเตะ การติดตามอัปเดตข่าวสารนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียโก้ ฟาบินโญรวมถึงคนอื่นๆ ว่าจะมีเจ็บเพิ่มหรือเปล่านะครับ ส่วนเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับ ฟาบิโอ คาร์วัลโญได้รับการอนุญาตจากสโมสรฟูแล่มให้เข้ามาเยี่ยมชมสนาม แอ็กซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ เจอ เจ เค เจอสตาฟโค้ชเจอทีมงานละ ก็เดี๋ยวคงจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ส่วนชัวเมนี่ก็ยังไม่ชัวร์แต่ก็ยังมีข่าวอยู่ก็ ขอให้ได้แล้วกันนะครับจะได้มาเป็น กำลังสำรองช่วยฟาบินโญ่บ้างในวันที่ฟาบินโญ่เจ็บหรือต้องพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเฮนเดอร์สันเองมินเนอร์เองก็ไม่รู้จะอยู่หรือไปนะครับเฮนโดเองก็อายุอานามมากแล้วนะครับถ้าเล่นติดต่อกันหลายๆนัดก็ไม่ไหวเตียโก้สภาพร่างกายก็อย่างที่เห็น นะครับนอกจากชัวเมนี่แล้วกองกลางของลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องหามาเพิ่มเดี๋ยวรอติดตามข่าวสารไปพร้อมๆกันแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของข่าวปลอมด้วยแล้วกัน ไม่ใช่ข่าวปลอมเด้ มันเป็นแวดวงลูกหนังต้องเรียกว่าข่าวลือเนาะข่าวลือข่าวเรียกเรตติ้งเอามันเข้าว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะ never give up ครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับผู้อุ้ม Football Life ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับทิ้งท้ายเอาไว้ไม่ทิ้งไม่ได้นะครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีคุณภาพจากทางช่องของเรา นะครับก็ฝากไว้ด้วยทั้งสามรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของสิวฝ้า กระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำต่างๆนะครับเพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจก็ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ รวมถึงตรีชดาเอ็กซ์ตร้าบอดี้เซรั่มนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวกลิ่นเต่านะครับรักแร้ดำข้อศอกดำหัวเข่าดำตุ่มดำด้านต่างๆนะครับอันนี้ก็เพียงแค่ซองละห้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งกล่องมีสิบซองสามเก้าเก้าพร้อมรับสิทธิ์ตัวแทนสนใจโทรศัพท์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับทิ้งท้ายกับชามัตเตครับท่านใดที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะครับ ท้องผูกเรื้อรังระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดีชามาเตช่วยท่านได้นะครับหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้โปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งด้วยนะครับสนใจก็ โทรศัพท์เข้ามาติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านเชียร์ฟุตบอลให้มีความสุขนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยจวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับ